ช่วงนี้จะพาไปเรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับปาตานีค่ะมีความเป็นมาเป็นไปพันพือติดตามได้จากสารคดีชุดนี้ค่ะ
คงต้องบอกว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ปัตตานีมีหลากหลายมิติให้ได้เรียนรู้ ซึ่งอีกเรื่องที่เรานำมาฝากก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับปัตตานี ที่ถือว่ามีบทจารึกที่น่าสนใจเป็นอย่างมากในช่วงอดีต เพราะอะไรปัตตานีจึงสำคัญต่อรัฐสยาม ดร.สุเนชุตินทรานนท์มีเรื่องราวเหล่านี้มาฝากกันค่ะ
ปัตตานีเนี่ยมีโลกสองใบด้วยกัน โลกใบหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นโลกที่เขาสัมพันธ์กับกลุ่มเมืองท่าหรือบ้านเมืองหรืออาณาจักรในน่านทะเล กับอีกอันหนึ่งเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับอาณาจักรที่เป็นใหญ่ในพื้นแผ่นดิน ซึ่งนั่นเนี่ยก็คือ ราชอาณาจักรอยุธยา ในยุคอยุธยาเนี่ยเลื่อยลงมาจนถึงสิ้นอยุธยาเนี่ยความสัมพันธ์กับปัตตานีเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของเมืองเอกราชกับเมืองประเทศราช นั่นคือปัตตานีเนี่ยมีพันธกิจต้องส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทองหรือส่งสวยหรือให้ความช่วยเหลือเมื่ออยุธยาเนี่ย เรียกร้อง พออยุธยาล่มสลายเนี่ยนะฮะปัตตานีนี้ก็ออกไปเป็นอิสระพอเกิดการสถาปนาศูนย์กลางอำนาจรัฐใหม่ คือกรุงเทพเข้ามาเนี่ยก็เกิดความพยายามที่จะกระชับอำนาจในเขตคาบสมุทรไทยเนี่ยมากขึ้น แต่ จะถูกลดอำนาจจริงเนี่ยตกมาในสมัยของรัชกาลที่2นะพุทธเลิศล่านภาลัยนะช่วงนี้เนี่ยที่ปัตตานีถูกแตกออกเป็น7หัวเมือง นะฮะลงมาถึงสมัยรัชกาลที่3เลยนะฮะเสร็จแล้วจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญอีกคือตกมาสมัยรัชกาลที่5ซึ่งเกิดระบบมณฑลเทศาภิบาลขึ้นตอนนี้ปัตตานีเนี่ยก็ถูกเปลี่ยน ระบบการปกครองจากเดิมเจ้าผู้ครองนครเนี่ยค่อนข้างจะมีออโทโนมีอำนาจ ส่วนตัวเนี่ยสูงก็ถูกลดทอนลงไปมาก ความสัมพันธ์ของ ราชสำนักที่อยุธยาก็ดีหรือกรุงเทพก็ดีกับปัตตานีเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ในบางช่วงสมัย ก็อาจจะมีการเผชิญหน้ากัน คือการเผชิญหน้าจะเกิดขึ้นเมื่อปัตตานีพยายามจะแข็งข้อ แต่โดยพื้นฐานโดยทั่วไปเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ฉันมิตร เพราะว่าจะต้องมีการค้าขาย พอมาในสมัยกรุงเทพเนี่ยปัตตานีนี่เกือบจะบอกว่าเป็นเกตเวย์สำคัญนะที่จะเปิดออกสู่คาบสมุทรมาลายู ทางกรุงเทพก็ให้เจ้าผู้ครองหัวเมืองต่างๆ ซึ่งเป็นคนพื้นถิ่นเนี่ยปกครอง ก็ถือว่าความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีครับ
ก็ได้เรียน ระหว่างสยามกับปาตานีว่าจะได้รู้ว่ามีความเป็นมาเป็นไปพันพรือนั่นเองนะคะ
ครับ